สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนรู้เรื่องจังหวัดของเรา วันนี้เรามาทบทวน คำขวัญประจำจังหวัดนะว่ามีใครจำได้ไหม อ้าวพร้อมหรือยังคะ อ้าวคำขวัญประจำจังหวัดสมุทรปราการป้อมอะไรคะ เก่งมาก
ปลาจระเข้ นางวิไล โบราณ องค์การพระประแดง ปลาทะเลโรตี ป่าเตมีรักบัว โอทวนทั่วอุตสาหกรรม งานล้ำคนทะเล คนเสสุวรรณภูมิ